ขอบคุณ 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 เงินทุกสกุลต่างไหลมาเทมาหาฉัน ในทุกวินาที เงินทองที่ฉันมีต่างขยายแตกตัว ผลิตดอกออกผลตลอดเวลา ฉันสร้างเงินแห่งความสุขขยายเติบโตรุ่งเรืองไปทั่วโลก เงินทองมากมายมหาศาล ต่างถูกดึงดูดมาหาฉันตลอดเวลา ทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนกลางวัน เงินทองมากมายมหาศาล ต่างเป็นทาสรับใช้ฉันด้วยความเต็มใจ ฉันมีอำนาจเหนือเงินทอง เราสร้างความมั่งคั่งร่วมกันตลอดเวลา เงินทองทุกสกุลต่างรักฉัน และฉันรักเงินทองทุกสกุล เงินแห่งความสุขของฉันล้วนสร้างสิ่งมหัศจรรย์มากมายให้กับโลกใบนี้ ฉันเอื้อเฟื้อแบ่งปันทุกสรรพสิ่งด้วยความเต็มใจ ฉันมองโลกในแง่ดี สร้างพลังงานดีๆได้ตลอดเวลา ความคิดดีๆ พูดดี ทำดีของฉัน ฟ้ารับรู้ ดินรับทราบ และฉันได้รับของขวัญจากจักรวาลตลอดเวลา ยิ่งฉันซาบซึ้งใจต่อจักรวาลมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งดึงดูดความมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น การงานของฉันสร้างความมั่งคั่งยิ่งใหญ่ตลอดเวลา การเงินของฉันล้วนได้รับการสนับสนุนจากผู้คนมากมาย ฉันรักงานของฉันจากหัวใจ และงานของฉันก็รักฉันเช่นเดียวกัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ